สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคนทุกท่านวันนี้ลุงหนวดอยู่ มาไร่แล้วนะครับ ตอนนี้มาไร่จะมาอยู่นานแล้วตอนนี้ ได้ถือโอกาสมาถ่ายทำชมดอกไม้ ชนิดนี้กันชื่อ calla Lilly ครับ calla Lilly ถ่ายบรรยากาศตอนเช้าๆเลยเช้าๆจะได้ดูสดชื่นสดใส สายๆมาอากาศร้อนครับแดดร้อนมากเลย ดูสีสันของเขา calla Lilly นะครับ หลากหลายสี สีเจิดจ้านะน่ารักน่ารักดี ตอนนี้ดอกไม้นานาพันนานาชนิดเริ่มออกดอกกันแล้ว รวมทั้งกุหลาบด้วย บางชนิดก็เหี่ยว เฉาไปก็มี ไปตามมาชมดูด้วยกันนะครับ ผมว่ามีอะไรบ้างเนาะ ถือโอกาสถ่ายทำให้ชมแต่เช้าๆกันเลย สายๆมาแล้วแดดร้อนครับร้อน ร้อนมากร้อนจนน่ากลัวเลยแดดที่นี่ จะต้องเข้าร่ม ทำงานช่วงบ่ายไม่ได้มันตัดเอาดอก อ่อนของเขาออกก็ได้ไม่จะไม่เห็น จะไม่เอาใบด้วย อันนี้ใบนี่ดอกอ่อนนะเก็บเอาไว้ก่อน จะเอาดอกแก่ๆไปก็พอ สีสวยงามดีครับสีเหมือนสี เอาสีมาพ่นนะเนาะ สีของเขานี่ หลากหลายสี ออกแจ๊ดแจ๊ดจัดๆหน่อย นี่สีเหลืองก็มี สีเหลือง เดี๋ยว เอาสีเหลือง สักหน่อย สีเหลืองสีชมพูสีม่วง สีส้ม สีชมพูก็ดอกหนึ่ง สีม่วงก็ดอกหนึ่ง ดอกนี้ไว้ตรงนี้ โอ้ย ติดใบด้วย ไม่เป็นไรนะ ดอกนี้ เลย ใบหักด้วย อ่ะ ใบหักมาด้วย อ่ะ เป็นไงทีนี้ทุกคน ดูสิ สวยสีนะ ดอกไม้เป็นดอกไม้ที่ราคาแพงเลยนะ ตามร้านค้าเงี้ย กำนี้นะ ไม่ต่ำกว่า 20 ดอลครับ กำนี้ กำนี้ แพง สีของเขานี่สวยงาม ไป เอาไปใส่แจกันกัน ได้บรรยากาศตอนเช้าๆครับ เช้าแดดจ้าแล้ว แดดเริ่มร้อนอีกแล้ว ถ้าหน้าร้อนมาจะเป็นอย่างนี้แหละ แดดร้อน ตัดใส่แจกันแล้วครับ เป็นยังไงบ้างดูสิ Calla Lily ครับ ลุงเอาใส่แจกันไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ ยังดูสดสวยอยู่เลย สีจัด สีสันนี่สวยครับ สวยงาม ไว้บนโต๊ะอาหาร กับกระถางดอกกุหลาบหิน สวยงามครับ ชอบสีสันของเขา